Hear the voice crying, roll hesitates. I don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. I want the broken days.
สวัสดีทุกท่านครับผมพบผม EarkEmo นะครับผมกับเกม Paranormal Syndrome หรือ Kaii Syndrome เนี่ยฮะ เข้าสู่ part ที่ สาม นะฮะ รีบมาต่อเรื่องราวกันจากครั้งก่อนก็คือ จะว่าไงดีเราไปเจอลุงมาแล้วบอกให้เรามาที่โรงงานร้าง ซึ่งปรากฏว่าเราก็ได้เจอป้าแก่ๆคนหนึ่งซึ่งสติบวมๆไม่ค่อยจะเต็มเต็งละมั้ง ตอนนี้เราก็ทำอะไรอื่นไม่ได้แล้วนะ เพราะงั้นสิ่งเราทำได้ก็คือไปรายงานผลให้ทราบว่าลุงมันเกิดขึ้นเรื่องอย่างงู้นอย่างนี้งั้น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 นะลุงนะ ต้องเรียกปู่แล้วอะต้องเรียกปู่แล้วไม่ใช่ลุง เจออะไรหรือเปล่าล่ะ หนูก็ไปที่โรงงานนั้นมานะ แต่ว่าไม่เห็นอะไรที่ดูเกี่ยวข้องเลย งั้นเหรอ เดี๋ยวเจอเธอหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้น เอ๊ะ ระวังคนคนนั้นไว้ให้ดีล่ะ ระวังคนคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นนะหรือ ไม่ต้องบอกปู่ ปู่ไม่ต้องบอกฉันก็ระวังอยู่แล้วนะ เพราะเธอคนนี้ดูน่ากลัวมากๆเลยนะ อุ้ย มาปุ๊บเจอเลย อ้าวเฮ้ย แล้วทำไมมึงไปเซฟก่อน อ๋อ ช่างเถอะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เราเจอกันอีกแล้วนะ คุณ ไม่เป็นไรเหรอ ที่เดินไปเดินมาอย่างนี้เนี่ย เธอถูกสัตว์ประหลาดนั่นเจอนะ อะไรล่ะ ทำหน้าอย่างนั้น มีอะไรอยู่บนหน้าฉันหรือไง เอิมคุณคะ มีอะไรที่คุณปิดบังเอาไว้หรือเปล่า ถามอะไรปุบปักงี้ล่ะ ไม่ ไม่หรอก มันแค่มีอะไรบางอย่างที่ฉันกังวลเกี่ยวกับมันอยู่ กังวล อะไร อะไรทำให้เธอไปกังวลกันนะ เออเออคือ จากก่อนหน้านี้ เธอ เธอแค่โผล่มาอย่างนั้น โผล่มาต่อหน้าฉัน แล้วเธอบอกว่าเธอกังวลเกิดฉันอย่างนั้นเหรอ เออ ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน เธอ เธอเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนที่ฉันเจอเธอครั้งแรก ต้องมาเห็นสายตาของเธอมองฉันอย่างนี้ เออคุณ คุณคะ เธอเป็นใครกันแน่ ทำไม ทำไมเป็นคนเดียว ทำไมฉันถึงเป็นคนเดียวที่ยังหลงเหลือในเมืองนี้ ทำไมเธอถึงมาปรากฏตัวต่อหน้าฉันหลายครั้ง คุณบางที อ๋อไม่ใช่ บทพูดยายป้านี่หว่า แก ตอนนี้ต้องใช้คำว่าแกแล้วฮะ ดูบทพูดมันน่าจะอย่างนี้แหละ แก บางทีแก แกอาจจะรู้เกี่ยวกับฉัน เออ ไม่ใช่ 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 เชื่อฉันเถอะ อ้าว บรรยากาศมาคุหายเฉยเลยเว้ย ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าใจผิดไปสินะ โทษที ที่ฉันโวยวายไป เอ่อ ก็ ถึงอย่างนั้น มันก็สายไปแล้วจริงไหม เกี่ยวกับฉัน เธอจะเห็นฉันบ้าไป จากแต่แต่นี้ไปจริงไหมล่ะ <laughs> ก็ได้ฉันจะบอกเธอ เธอก็เห็นนี่ เธอก็รู้ฉันรู้เกี่ยวกับตัวตนแท้จริงของสัตว์ประหลาดนั่น เอ๊ะ เคลื่อนไหวไปใหม่งั้น ฉันไม่รู้หรอกฉันไม่รู้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตำนานพื้นบ้านหรอกนะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก อย่างน้อยสุดฉันรู้มันคืออะไร ตัวตนที่แท้จริงของสัตว์ประหลาดนั่น คุณหมายความว่ายังไง บ้าอะไรกัน เธอนี่ไม่ค่อยฉลาดเลยสินะ ในเมื่อเธอไม่ค่อยเก่งในเรื่องการไขความปริศนา ในเมื่อเธอเป็น เด็กโง่ <laughs> ไร้ค่าใช่ไหม <laughs> อะไรกันละนั่น อีเจนี่บ้าของจริงเลยอ่ะ ผมว่าไม่ได้บ้าเพราะไอ้คุณเนะคุณเนะด้วย บ้าเลยอ่ะ อ้าว ฮิมุโรซัง ดูจากสภาพแล้วช้ามากเลยเนี่ย ช้าใช่ไหม ตอนนี้ผมต้องพยายามผูกผูกผูกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ผมจะได้ไปต่อ ตอนนี้มิโคโตะพูดถึงฮิมุโระ เพราะงั้นสิ่งสิ่งเดียวที่เราติดต่อกับฮิมุโระได้ก็คือโทรศัพท์ เพราะงั้นตอนนี้ผมจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อเอาโทรศัพท์ไปติดต่อกับฮิมุโระอีกครั้งหนึ่ง ผมว่าไม่น่าผิดหรอก เย้เดาถูก มิโคโตะคุณหรือเปล่า คุณฮิมุโระ ฉันกังวลมากเลยนะ ฉันโทรกลับไปหลายรอบแต่ไม่มีใครรับสายเลย ขอโทษค่ะ ไม่หรอกฉันควรจะเป็นคนขอโทษ ฉันเป็นคนบอกเองว่าจะไปที่นั่นขอโทษจริงๆไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก อย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะขับรถมาไกลเท่าไหร่เราก็กลับมาที่เดิมตลอด ฉันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่านี่เป็นเหตุการณ์เหนือธรรมชาติแน่นอน เฮ้ยมิโคโตะจังอยู่นั่นหรือเปล่าตอบหน่อยสิ คุณคากะ เฮ้ยเอามาไม่ฉันซุโยชิ นี่ไม่ใช่ลามาทำอย่างนั้นนะ ไม่เป็นไรมิโคโตะ คนที่ฉันรู้จักที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีกำลังกำลังมาที่สถานีตำรวจ เพื่อที่จะสืบคดีเกี่ยวกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเมื่อเย็นก่อน แผนเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ว่าเวลาเหมาะเจาะเลยละเขาจะคุยกับเธอเดี๋ยวนี้แหละ คุย เหรอคะ ฉันบอกเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของเธอแล้วล่ะ แค่ตอบในเรื่องสิ่งในเรื่องที่เขาถามมาโอเค เขามาแล้วล่ะ เอ่อ ค่ะ ฮิเมโนะมิโคโตะคุงใช่ไหม ค่ะ ฉันคิริสกิโชตะ ผมเดาว่าเป็นผู้ชายนะ ฉันหยุดฉันกำลังดูแลเรื่องเกี่ยวกับ ตำนานพื้นบ้านนี้พวกนี้แหละนะ ฝากตัวด้วยค่ะ เอาละ ในเมื่อเธอก็อยู่ในติดอยู่ในสถานการณ์บางอย่างแล้ว แต่ว่านี่มันแย่มากเลยเนี่ย อีกอย่างเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างด้วย ฉันมีคำถามมากมายที่จะถามเธอ แต่ว่าฉันจะเก็บมันไว้ก่อน ฉันจะรอจนกว่าเธอจะกลับมาอย่างปลอดภัย ค่ะ ฉันได้เก็บจากฮิโมโระแล้วล่ะ แต่ว่าฉันจะถามเรื่องเดียวตรงๆ เธอรู้จักคุณเนะคุณเนะหรือเปล่า คุณเนะคุณเนะเหรอ ก็คิดว่าเป็นพูดประเภทหนึ่งก็ได้นะ โยไคแปลว่าพูดนะฮะ จะจะมีคำนี้คล้ายๆกันคือคือยูเรที่แปลว่าผีอ่ะ พูดผี เออ อย่างนั้น จากสิ่งฉันได้ยินมาบางทีเจ้านี่อาจจะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาตินี้ เรียกว่าคุณเนะคุณเนะ รู้จักเป็นที่แพร่หลายในปี สองพันสาม แต่ว่าฉันฮิมุโระกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นเนี่ย ก็รู้จักมันแค่ในชื่อเรียกที่ว่ามันเท่านั้น ตอนแรก ถูกคิดว่ามันเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เหนือเหตุการณ์ทางธรรมชาติ แต่ว่ามันไม่ใช่เลย ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เจ็ดแปด ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ผู้คนประมาณ ยี่สิบ คนเนี่ยได้หายไป หรือว่า หรือจะเรียกว่าสูญเสียสติไปดีล่ะ เมืองก็กลายเป็นเมืองร้างไป ตามผู้พบเห็น ซึ่งว่า ซึ่งกลายเป็นคนที่ได้กลายเป็นบ้าไปแล้วนะนี่ครับพูดว่า ได้เห็นสิ่งที่ดูคล้ายกับมนุษย์ ซึ่งมีสีขาว ฮิวแมนอยด์นี่จะหมายถึงแปลว่า คล้ายมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ขอแปลอย่างนี้นะ นี่เป็นข้อข้อมูลที่ฉันรู้เกี่ยวข้องกับคุณเนคุณเนะ เจ้าคุณเนคุณเนะเนี่ย รู้สึกว่าจะมีความคล้ายคลึงกับสิ่งที่เธอได้บอกฉันมาเลยล่ะ บางทีฉันอาจจะบอกได้ว่าไม่ผิดตัวแน่ วิธีเดียวที่จะจัดการกับเจ้าคุณเนคุณเนะ อย่าเข้าใกล้มัน อย่าคิดถึงมัน ก่อน เพราะว่าถ้าทำ ก่อนที่เธอจะได้เข้าใจ อาจจะสายเกินไป แต่ว่า หนูออกไปจากที่นี่ไม่ได้ เรื่องนั้นน่ะ เธอกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เหนือธรรมชาติซ้อนทับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะเจ้าคุณเนะคุณเนะนั่นแหละนะ เออ ฮิเมโนะคุง ฉันจะต่อสายไปให้ฮิมุโระแล้วนะ ฉันรู้แล้วเกิดอะไรขึ้น เป็นไรหรือเปล่า คุณฮิมุโระ มิโคโตะคุง ฉันได้พวกเราเนี่ยได้พบกับเหตุประสบการณ์ ยากๆมามากมาย และฉันก็เกือบตายมาหลายรอบไปด้วย เธอไม่ใช่เธอเธอไม่ใช่คนเดียวหรอกที่ต้องมา ประสบพบเจออะไรกับเรื่องน่ากลัวอย่างนี้ เพราะงั้นอย่ากังวลกับอะไรทั้งนั้น จากตรงนี้พวกเราสามคนจะไปช่วยเธอ พวกเราจะพยายามหาทางที่จะผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ จนกว่าถึงตอนนั้น อย่าตายซะก่อนล่ะ ค่ะ นั่นแหละ เราจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละ เราไปถึงที่นั่น เดี๋ยวนี้แหละ ค่ะ ฉันยังตายไม่ได้ เสียงทีวีใช่ไหมเนี่ย เซฟก่อนเลยครู โอ้โห ระแวง โอ้โห รู้สึกใจไม่ดีเลยอะ อะไรวะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห ควรพับจอไหม ควรพับจอไหม เออ อะไร อะไรเนี่ย อ้าว อะไรเนี่ย เหยื่อในวันนี้ อิโตมาทามิ อาสระเคนทาโร่ คากาวะ อากิระ โอกาวะ มาซาโตชิ เอนโดโชจิ ฟูจิมุระ เรียวตะ เฮ้ย เร็วมากอะ ทานากะ เอมิ เอนโด มาซาฟุมิ อากามิ มาซาโตะ คาโตะ ซาโตชิ ฮิราตะ ซาโอริ อิจิมะ คาโอริ นาคามุระ คางิโกะ อิชิบาชิ โซสเกะ อาซึกิ ยูสเกะ อิวาริ เอริโกะ ขวบเดียวเองเหรอ มัตสึนากะ มาซาริ ฮิโนะ ยูกิ ฟูจิตะ ยูกิ โนดะ เคโกะ ฮาราโนะ โนริโกะ อิชิคาวะ ฮิเดโนริ ยามาชิตะ เรียว คุโรอิวะ คิเอะ อิเคดะ ยูมิ ชิกิ จิโยโกะ ยามาสกิ โคจิ ยานากิ อิซุโกะ ชิเตมาโต มาโตะ ฮิโตริระ คาจิ มิซุโอะ โอ้ย อ่านไม่ทันแล้ว ช่างมัน ผมปล่อยให้คุณอ่านเองแล้วกัน โห เด็กเจ็ดขวบก็โดนด้วยแฮะ ยูทาซินัสกิ เก้าขวบ โอ้ย หลากหลายช่วงอายุเหลือเกิน โคเฮ เฮ้ย ฮิเมโนะมิโคโตะ เฮ้ย เฮ้ย กูเป็นเหยื่อไปด้วยเหรอ เฮ้ย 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 อะไรวะ โฮโซกะซาโตมิ ชื่ออีป้านั่นนี่ งั้นแปลว่ามันต้องมีชื่อลุงคนนั้นที่ไหนสักแห่งแน่ๆ ลุงที่บ้าไปตอนแรกอะ ขอให้ดวงวิญญาณจงไปสู่สุคติ กูยังไม่ตาย กูยังอยู่ ดูทีวีพร้อมกันตรงนี้เลยด้วย เออ เฮ้ย ไงมาแช่งกันเงี้ย ไม่ไม่ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ ไม่มีอะไรทำและกลับไปหาปู่ ปู่คือทุกอย่างของกูตอนนี้จริงๆ อุ้ย อื้อหือคิดว่าจะไม่ได้เจอเองไปอีกนานแล้วนั่น เออ มันกว่านี้มีอีกไหม เอาเอาถึงถึงแล้วถึงแล้ว ปู่ช่วยกูด้วยปู่ปู่เอาปู่หายปู่หายเอา อื้อหือ เอาซะมาเอาเอาแล้วแล้วกูไปไหนอะ แล้วกูไปไหนเสียแล้วล่ะ ปู่ไปไหนเสียแล้ว อ้าว หลบอยู่ใต้ถุนศาลแต่เมื่อไหร่ใต้ถุนศาล <laughs> คิดได้ไงวะ แน่ปู่ผีมาปู่ก็หนีเลยนะทำไมปู่เป็นคนเงี้ย คุณปู่ จากตรงนี้ไปหนูควรทำไงดี ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะ เธอมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ สายตาของคนพวกนั้นเนี่ยจะต้องถูกหลอกแน่นอน และเธอควรจะพาเจ้านั่นมาที่นี่ นั่น ผู้หญิงคนนั้น เธอต้องหยุดหลอนซะ คุณหมายถึงผู้หญิงในชุดแดงนั่นเหรอคะ <laughs> ความ ความ การแสดงออกถึงความประสงค์ร้ายของคนนำมันอันตรายมากเลยนะ แต่ว่านั่นก็เป็นแรงผลักดันพวกเขาเช่นกัน สติของผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ค่อยจะปกติหรอก เพราะว่าเธอได้ฆ่าใครบางคนก่อนเมื่อในอดีต ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ ข้างในของ ข้างในของโรงงานร้างนั่นน่ะ เธอยังไม่ได้เข้าไปใช่ไหม ข้างใน อย่างที่คิด เธอได้จัดการกับมันอย่างดีเรื่องล่ะ เธอควรจะไปดูมันนะ ทางน่าจะเปิดแล้วล่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เธอควรจะระวังตัวด้วยนะ ผู้หญิงคนนั้น ฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรต่อไป ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉิน มาที่ศาลนี้ซะ ค่ะ คุณคุณคุณปู่ก็คือทางเลือกเดียวของกูเหมือนกันค่ะ <laughs> กูไปทางอื่นไม่รอดแล้วค่ะ กูไปได้แค่ที่นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวนะ กูจะไป กูเดินเลยนี่หว่า ด้านในเหรอ แล้วทางเปิดงั้นเหรอ ทางนี้เหรอ ไม่ใช่แฮะ ก็แค่หินนี่ ทางไหนอะ อ๋อทางนี้ อุ้ย กูออกก่อนเลย ทางมันน่ากลัวจริงๆ โอ้โห ใครหัวเราะกูสะดุ้ง หลุมศพนี่ ศพหลุมศพเก่า รู้สึกเหมือนกับว่าฉันได้ไปในที่ที่ไม่ควรจะไป มีรอยแตกมากมายและเหมือนจะพร้อมที่จะถล่มมาได้ทุกเมื่อ มีแมลงมากมายอยู่ข้างใน เหรียญห้าเยนตกลงไป แต่ว่าดำจนสกปรกไปเรียบร้อยแล้ว ใครเป็นคนดูแลที่นี่กันเนี่ย ตัวอักษรอ่านไม่ออกแล้ว มอสโตขึ้น ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการดูแลอย่างดีเท่าไหร่ ทำไมถึงมีสุสานที่แห่งนี้ด้วยล่ะ สุสานแห่งนี้อยู่มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย บ่อน้ำ บรรยากาศที่ไม่ที่น่ารบกวนจิตใจอยู่ด้านล่าง อุ้ย ตกใจ อุ้ย ป้า ลุงแกเตือนว่าป้าแกสติไม่ดี หนูมีอาวุธไหม โอ้โห ไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้อย มา ไม่เป็นไร ตบแปะเอาก็ได้อีหนู คุณป้า เธออีกแล้วสินะ มาในสถานที่ที่น่าหมองใจอย่างเนี้ย อยากจะได้กับฉันมากขนาดนี้เลยเหรอ ดวงอาทิตย์เราจะตกนะคะ อยู่ที่เนี่ย สายสายตาเราได้แย่ลงแน่ แล้วมันก็จะอันตราย สายตาแย่ลงหมายความว่าบรรยากาศโดยรอบจะมืดนะฮะ โทษที รีบแปล เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่นี่เนี่ยทำให้ฉันใจเย็นได้มากที่สุดแล้ว สัตว์ตัวตนแท้จริงของสัตว์ประหลาดนั่น ฉันยังไม่ได้บอกเธอสินะ ยังอยากรู้ไหมล่ะ คุณเนะคุณเนะเหรอ นั่นน่ะมันแค่ตำนานพื้นบ้าน ไม่ใช่เหรอ <laughs> อย่างที่คิด เธอนี่ไม่ใช่เด็กฉลาดเท่าไหร่เลยนะ เธอ เธอได้เห็นมันดีๆหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ ใช่ เธอได้เห็นอะไรหรือเปล่า ไม่ เพราะว่า มันเป็นแค่บ่อน้ำเก่าๆนี่ ใช่ มันก็แค่นั้นแหละ แต่ว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่หายไป สิ่งที่ยังคงอยู่เหรอ กระดูกของมนุษย์ ขุ่นป้าคะ ขุ่นป้าคะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย ป้า ฉันจะบอกให้เธอเอาบุญกันแล้วกันนะ อย่างที่เธอรู้ ฉันน่ะ อย่างที่เธอรู้ เมื่อหลายสิบปีก่อนได้ฆ่าคน ยิ่งไปกว่านั้น เป็นลูกของฉันเองแต่ ในตอนนั้นน่ะ ด้วยความเครียดแล้วก็ ความเปราะบางในใจฉัน ได้มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจของฉัน เมื่อฉันกว่าที่ฉันจะเข้าใจ มือฉันก็ทำมันลงไปเสียแล้ว ฉันไม่มีความคิดที่จะพาลูกฉันไปโรงพยาบาลเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่ฉันทำก็ได้แค่กอดเขาไว้ และพาพวกเขามาที่นี่ จากนั้นคุณได้ทำอะไรไป ฉันโยนลูกของฉันลงไปในบ่อน้ำนั่นไงล่ะ นั่นน่ะต้องใช้พลังใจฉันเยอะเลยล่ะ ผู้ตำรวจ ผู้ตำรวจไม่รู้เรื่องเลยงั้นเหรอ ฉันก็คิดว่าฉันถูกจับแล้วล่ะนะ แล้วก็ไม่มีอะไรเป็นพยานให้ฉันด้วย แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างก็ไม่เกิดอะไรขึ้น พวกตำรวจก็คิดว่าเป็นการลักพาตัวมาตั้งแต่แรก เขาก็ไม่สงสัยฉันเลย แต่ว่าสามีของฉันน่ะก็ค่อยๆเข้าใจ หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาไม่ใช้เวลานานเลยในการที่จะทิ้งฉันเอาไว้นะ สุดท้ายฉันก็ไม่ได้กลับไปหาครอบครัวของฉันหลังจากที่แยกทางกับเขา และเลือกที่จะอยู่ที่เมืองนี้ และฉันก็กังวลกับเจ้านั่น บางทีเธอก็เห็น ฉันก็ไปที่บ่อน้ำเก่าๆนั่น ฉันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันถูกเรียกหาอยู่ แต่ว่า เมื่อฉันมองลงไป ฉันกลับเห็น ตัวตนของคนสีขาว ตัวนั้น คุณเน่คุณเน่งั้นเหรอ คุณเน่คุณเน่มันก็เป็นเพียงแค่ตำนานพื้นบ้าน นั่นน่ะ เจ้ากรรมนายเวรของแท้เลยล่ะ Vengeful Spirit ว่าไงดีอ่ะ เหมือนวิญญาณความแค้นอ่ะ เจ้ากรรมนายเวรคงแปลไม่ผิดเท่าไหร่ อืม แม้ว่าตอนนั้นมันจะทำได้แค่มองฉันในบ่อน้ำนั่นก็เหอะ แต่ว่าตอนนี้มันออกมาจากบ่อนั่นละ เข้าใจยัง เอ๊ะ เข้าใจหรือยังว่าเจ้านั่นน่ะมันออกมาจากบ่อแล้ว เพราะงั้นแหละ ทุกอย่างก็ลงตัว ลงตัวแล้วว่าทำไมฉันเป็นคนเดียวที่ยังเหลือในเมืองนี้ แล้วทำไมฉันถึงถูกโจมตีด้วยเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น กูได้วิ่งอีกแล้ว ทำไม ทำไมเธอถึงวิ่งหนี อย่างที่คิด เพราะเธอมีความรู้สึกผิดในตัว คุณ คุณเป็นบ้าไปแล้ว ก็อย่างที่กูคิดอะมันบ้าตั้งแต่ต้นจริงนั่นแหละไอ้ป้านี่ โอ้โหเพลงเพลงมันเร่งเรามากเลยอะ อย่างที่คิด ฉันจะให้แกคายทุกอย่างออกมา ป้าป้าจะวิ่งไล่หนูก็จริงนะแต่ป้าวิ่งช้ามากเลยขอบอก ปูปูปูสถานการณ์นี้ปูปูนะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินปะ ถ้าใช่เอ้าแล้ว เธอยอมรับแล้วสินะ แล้วทำไมเธอไม่ลงไปที่ช่องด้านขวาวิ่งไปหาปู่ล่ะเฮ้ยอีหนู ฟัง ฟังฉันนะ อะไรที่เธอกำลังจะพูดน่ะ เธอไม่มีอะไรจะพูดหรอก อ้าว คุณเจ้ากรรมนายเวรนั่นมา ถึงที่แล้วโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวคุณจำได้ว่ามันแค่ทำให้เป็นบ้าไม่ใช่เหรอนี่ถึงขั้นเดี้ยงเลยนะเฮ้ย โอ้โหปู่ปู่ปู่ ตอนนี้กูนี้ปู่มากโอ้ ปู่ขาปู่ขาปู่ขาโอ้โหเสียงหวอเสียงหวอเตือนภัยแล้วใครจะช่วยกู กูช่วยตัวเองทั้งนั้น ปู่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 จ๋าช่วยกูด้วยโอ้โหอย่างนี้ปู่ช่วยกูได้แน่นอน
マカハンニャハラミタシンギョ
สาธุอ้าวยังไม่จบ
ハンジザイゴサギョジハンニャハラミタジショケンゴンガイクドイサイグヤグシャリ。
โอ้โหปู่ดูเท่มาทันที คุณปู่ มันบอกว่าเธอน่ะได้ฆ่าเด็กมาเนี่ยเมื่อตอนอดีต เมื่อก่อนนะ ก็ทั่วญี่ปุ่นแล้วนะที่ประเพณีการฆ่าเด็ก โดยผู้ปกครองนี่ก็ถูกถอนรากถอนโคนออกไป แม้ว่าจะเป็นเด็กที่ถูกเกิดมาโดย มีความผิดปกติทางร่างกายพวกเขาก็ไม่ได้รับข้อยกเว้น แม้ว่าพวกเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงการถูกฆ่า ในตัวของเด็กน้อยคนนั้นเนี่ย แม้ว่าจะมีอนาคตที่โหดร้ายรอเขาอยู่ก็ตาม ในหมู่บ้านนี้เนี่ย มันก็ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเท่าไหร่นะที่จะใช้ผู้คนแบบนี้เนี่ย ใช้มาแขวนพวกเขา เพื่อใช้เป็นหุ่นไล่กา พวกเขาสิ่งที่เขามองเห็น ในขณะที่พวกเขาพยายามที่จะขัดขืน ตอนที่ถูกแขวนว่าเป็นหุ่นไล่กา คือสิ่งที่ถูกกระซิบเรียกอย่างนั้น คือสิ่งที่พวกเขากระซิบพูดกันในสาธารณะว่าคุณเนะคุณเนะเออต้องไปอย่างนี้โอ้ไปยากจัง เจ้าตัวตนแท้จริงเจ้ากรรมนายเวรนั่น พวกเขาถูกพวกเขายึดติดกับการประหารที่ไร้หัวใจ แล้วก็กลายเป็นภูต คุณปู่ งั้นที่คุณป้าคนนั้นพูดถึง สิ่งที่เธอพูดถึงนะไม่ถูกสักเท่าไหร่หรอก เจ้าเหตุการณ์เหนือเหนือธรรมชาติครั้งเนี้ยเธอก็เห็นว่ามันคือความตั้งใจและอุดมคติของพระเจ้า ซึ่งได้เข้ามาพัวพันกันจนกลายเป็นเรื่องซับซ้อน แต่ว่าเมื่อเธอมองไปที่การก่อตั้งของมัน เธอก็จะเข้าใจ เหมือนกับว่า ดูเหมือนกับว่า that the person waiting for has คนที่กำลังรออยู่จะมาถึงแล้วนะ เอ๊ะ เฮ้ยมิโคจัง เธออยู่ไหนเนี่ย คุณคากะ เฮ้ย เธออยู่ที่ศาลเจ้างั้นเหรอ มิโคโตะคุณนี่ แม้แต่คุณฮิมุระด้วย รู้สึกว่าจะเป็นไทยอย่างฉันที่ต้องขอบคุณเธอแล้วนะ ที่ฉันสามารถไล่มันไปได้เนี่ยก็เพราะว่าผลงานของเธอนั่นแหละ เอาละ ตอนนี้เธอก็ต้องจัดการมันด้วยพลังเธอเองแล้วล่ะ ฉันเหนื่อยมากแล้ว คุณปู่มิโคโตะคุงเป็นไรหรือเปล่า ฮิมุระซัง เธอไม่เป็นไรสินะ ฉันกลัวมากเลย ค่ะ ขอบคุณมาก ฉันไม่เป็นไรแล้ว รถของฉันน่ะจอดอยู่ตรงทางเข้าศาลเจ้านี่แหละ ขับไปที่สถานีตำรวจกันเถอะ และฉันจะถามทุกอย่างเกิดขึ้นเอง โอเคค่ะ อะไร จะไม่ไปงั้นเหรอ เออ ไม่ใช่ค่ะ ฉันไปแน่ คุณปู่ ขอบคุณนะ จบไปอีกหนึ่งเรื่องสักที โอ้โห วิ่งมันไม่แพ้ part ที่แล้วเลยครับพี่น้องเอาล่ะผมขอตัดจบก่อนเลย คือรู้สึกเกมนี้ผมจะ cast แบบอะไรอะยี่สิบนาทีไม่ได้ รู้สึกเนื้อเรื่องมันมันไม่ให้อย่างนั้นนะนะ โอเค ผมขอตัดจบ part นี้ก่อนเลยฮะ ก่อนที่เนื้อเรื่องเนื้อเครื่องเนื้อที่เครื่องผมจะเต็มไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้าฮะ
หยดฝนโปรยร่วงโรยดังน้ำตา ลมพัดพาเรื่องราวเปรียบดังลมหายใจ แขนขาฉันคงเป็นดังกิ่งก้านใบ มีรัก ยตรึงร่างกายฉันเอาไว้ หากน้ำแข็งละลายลงไปเมื่อใด ตัวฉันเองจะลุกกลับมางามรักดอกไม้ ที่เธอให้ไว้ ยังคงอยู่กับฉันเหมือนเคยที่เดิม